สวัสดีค่ะ เปิดฟ้าสวรรค์ วันอังคารที่ 15 มิถุนายน 2021 เรื่อง เป็นป้อมปราการของพวกเราอย่างแน่นอน ข้อท่องจำ ข้าพเจ้าจะกล่าวถึงพระเยโฮวาห์ว่า พระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัยของข้าพเจ้า และป้อมปราการของข้าพเจ้า พระเจ้าของข้าพเจ้า พระเจ้าจะไว้วางใจในพระองค์ สดุดีบทที่ 91 ข้อที่ 2 อ่านสดุดีบทที่ 71 ข้อที่ 3 ถึง 5 อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปี เอสราบทที่ 8 ถึง 9 เนื้อหา พระเจ้าผู้สูงสุดยังเป็นป้อมปราการให้กับพวกเราอีกด้วย ป้อมปราการเป็นที่ที่ท่านได้ออกไปต่อสู้ หลังจากที่ท่านได้อยู่ในที่หลบภัยมาระยะหนึ่งแล้ว และเตรียมพร้อมสำหรับการสู้รบ สิ่งนี้มันจะกลายเป็นป้อมปราการของตัวท่าน ป้อมปราการเป็นที่ที่ท่านสวมชุดเกราะ เป็นที่ที่ท่านได้เติมพลังกำลังของท่าน และท่านก็พร้อมที่จะออกไปเพื่อการต่อสู้ สำหรับบุตรทั้งหลายของพระเจ้า พระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพ ไม่เพียงแต่เป็นที่ลี้ภัยของเราเท่านั้น แต่ยังเป็นป้อมปราการของท่านอีกด้วย เยโฮวา-นิสซีไม่ได้เป็นเพียงพระเจ้าผู้ทรงปกป้อง พระองค์ยังทรงต่อสู้โจมตี พระองค์ทรงเป็นป้อมปราการให้สำหรับบุตรธิดาที่แท้จริงของพระเจ้า พระเจ้าเป็นผู้ที่ตรัสให้เอลียาซ่อนตัวก็คือพระเจ้า องค์เดียวกับที่ทรงตรัสให้ตัวเขาต้องออกไปสู้รบ และหลังจากนั้นไม่นาน เราก็ได้เห็นเอลียาที่แตกต่างออกไปจากเดิม ใน1พงศ์กษัตริย์บทที่ 18 ข้อที่ 40 และเอลียาพูดกับพวกเขาว่าจงจับผู้พยากรณ์เหล่านั้นของพระบาอัล อย่าให้หนีไปได้สักคนเดียว และเขาทั้งหลายได้จับคนเหล่านั้นมา และเอลียาได้นำพวกเขาลงไปที่ลำธารคีโชน และฆ่าเขาเหล่านั้นเสียที่นั่น อีกตัวอย่างหนึ่งใน1ซามูเอลบทที่ 17 ข้อที่ 43 ถึง 45 โกลิอัทได้สาปแช่งดาวิดด้วยชื่อเทพเจ้าของเขา และได้มอบเขาให้กับพระเจ้าของเขา โกลิอัทรู้สึกผิดหวังกับเทพเจ้า และอาวุธของเขา ในขณะที่ดาวิดได้รับการคุ้มครองโดยอาวุธนิรันดร์ของผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 33 ข้อที่ 27 พูดว่า พระเจ้าผู้ดำรงอยู่เป็นนิจ เป็นที่ลี้ภัยของท่าน และพระกรนิรันดร์รองรับท่านอยู่ และพระองค์จะทรงผลักศัตรูให้ออกไปพ้นหน้าท่าน และจะตรัสว่าทำลายเขาทั้งหลายเสียเถิด พระเจ้าของเราไม่เคยแพ้สงคราม ดาวิดได้ค้นพบความจริงในเรื่องนี้ จึงไม่น่าแปลกใจที่พระองค์ตรัสว่า ขอให้พระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัยอันเข้มแข็งของข้าพระองค์ ที่ข้าพระองค์จะพึ่งพิงได้อยู่เสมอ สดุดีบทที่ 71 ข้อที่ 3 พวกเราทราบดีว่าไม่มีความชั่วร้ายใดที่จะตกแก่ผู้ที่รับใช้พระเจ้า ไม่ว่าจะเป็นสถานที่อยู่อาศัยใดๆ ของเขาหรือเธอ สดุดีบทที่ 91 ข้อที่ 9 ถึง 10 เมื่อท่านให้ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์เป็นที่พำนักของท่าน ท่านก็ต้องดำเนินชีวิตอย่างบริสุทธิ์ เพราะพระองค์ทรงบริสุทธิ์ บางคนไม่ได้รับโอกาสที่จะได้ใช้เวลากับคนสำคัญ เพียงเพราะพวกเขาสกปรก หากท่านไม่ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองในช่วงเวลาสั้นๆ เพื่อประโยชน์เกี่ยวกับใช้ชีวิตร่วมกันกับองค์ราชาเหนือราชา และพระเจ้าเหนือพระเจ้า ท่านต้องกำจัดนิสัยที่เป็นบาป เพื่อให้พระเจ้าทรงเป็นป้อมปราการของท่าน พระองค์จะทรงช่วยกู้ท่านให้พ้นจากความชั่วร้ายของชีวิต ในขณะที่ท่านดำเนินชีวิตอย่างบริสุทธิ์ พระเจ้าจะทรงเป็นที่พำนักของท่านในนามพระเยซู หัวข้อประเด็นสำคัญ จงจดรายการชีวิตของท่าน เพื่อเริ่มดำเนินการเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง ที่อาจทำให้ตัวท่านต้องขาดคุณสมบัติ จากการต้องลุยน้ำ ข้ามเรื่องราวปัญหาต่างๆ เพื่อขอให้พระองค์ทรงเป็นป้อมปราการของตัวท่าน ที่มาเปิดฟ้าสวรรค์ ผู้เขียน สป.อีเอ อเดโบเย จัดทำโดยคริสตจักรแห่งการทรงไถ่คริสเตียนของพระเจ้า